ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล สังกัดสำนักการศึกษา เมืองพัทยา กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล ยินดีต้อนรับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล ตั้งอยู่ในบริเวณวัดชัยมงคลพระอารามหลวง เลขที่ 27 หมู่ที่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เปิดสอนระดับปฐมวัย ตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาล ถึงชั้นอนุบาล 3 ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล พระราชสารโสพล เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ คุณสุรัตน์เมฆาวรากุล หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล นางจินัตตาคนุเส้น รายงานผลการประเมินตนเอง ตามคุณภาพมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ปีการศึกษา 2566 มาตรฐานด้านที่ 1 การบริหารจัดการพัฒนาเด็กปฐมวัย อยู่ในระดับดีมาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มีแผนปฏิบัติงานประจำปี แผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล ได้รับงบสนับสนุนด้านสื่อวัสดุอุปกรณ์ ในการจัดการเรียนการสอน และงบประมาณโครงการเรียนฟรี 15 ปี จากเมืองพัทยา ผู้บริหารสถานศึกษาให้การส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน โดยมีส่วนร่วมระหว่าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้ปกครองและชุมชน มีการติดตามนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู จัดโครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพครูอย่างต่อเนื่อง จัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน จัดโครงการกิจกรรม เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดูแลป้องกันตนเองให้ปลอดภัย มาตรฐานด้านที่ 2 ครูผู้ดูแลเด็ก ให้การดูแลและจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอยู่ในระดับดีมาก ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยจัดกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมการเล่นตามมุม กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา จัดทำแผนการจัดประสบการณ์เสริมทักษะภาษาอังกฤษ แผนการจัดประสบการณ์วันสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ครูผู้สอนใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม มีการตกแต่งห้องเรียน จัดมุมประสบการณ์ต่างๆที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการลงมือปฏิบัติจริง มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและผู้ปกครอง มาตรฐานด้านที่ 3 คุณภาพของเด็กปฐมวัย อยู่ในระดับดีมาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล ส่งเสริมด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัยที่ดี จัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีคุณค่าทางอาหารครบ 5 หมู่ มีปริมาณเพียงพอเหมาะสม และดื่มอาหารเสริมนมทุกวัน มีการตรวจสุขภาพ คัดกรองเด็กก่อนเข้าห้องเรียนทุกวัน มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้ทราบถึงภาวะโภชนาการในปัจจุบันว่า มีน้ำหนักส่วนสูงเหมาะสมกับอายุหรือไม่ รวมถึงเด็กๆ ยังได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ครูผู้สอนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย สามารถใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่ว มีทักษะและศักยภาพด้านกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ผ่านกิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และกิจกรรมพละศึกษา ด้านอารมณ์จิตใจ ส่งเสริมให้เด็กมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก โดยใช้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมรำไทย และร่วมแสดงออกผ่านเสียงเพลงและดนตรี ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ด้านสังคม ส่งเสริมให้เด็กมีมารยาทที่ดีในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักการแบ่งปัน อดทน รอคอย มีจิตอาสา สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ ผ่านกิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง การละเล่นแบบไทย และเปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระตามมุมประสบการณ์ต่างๆ ด้านสติปัญญา ส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถในการอ่าน การเขียน โดยเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับปฐมวัยของโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยา เด็กมีความสามารถในการคิดแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ผ่านโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย นอกจากนี้ยังมีการประเมินพัฒนาการ DSPM เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการสมวัยทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ 1. พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ 2. พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาสมวัย 3. พัฒนาการด้านการรับรู้และเข้าใจภาษา 4. พัฒนาการการใช้ภาษาสมวัย 5. พัฒนาการช่วยเหลือตนเองและเข้าสังคม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคล ขอขอบพระคุณค่ะ